โอเคนะคะนักศึกษาปวช 3 ในรายวิชาการคำนวณต้นทุนเพื่องานอาชีพนะคะคุณครูก็จะเฉลยแนวทางการสอบนะคะหรือแนวข้อสอบที่เคยให้ทำไปว่าถูกผิดประการใดนะคะจะได้ทำข้อสอบได้เพิ่มมากขึ้นนะคะเวลาเราสอบนะคะเดี๋ยวไปที่สไลด์กันเลย ในรายวิชาการคำนวณต้นทุนเพื่องานอาชีพเนาะนะคะโจทย์ที่ให้ซ้อมมือทำนะคะที่จะคล้ายๆข้อสอบนะคะเป็นกิจการอุตสาหกรรมนะคะมีข้อมูลนะคะเขาให้ DM Work in Process แล้วก็ FG ทั้งต้นงวดและปลายงวดมาให้นะคะแล้วก็เคลื่อนไหวรายการของปี 2559 มกราคมวันที่ 1 นะคะเป็นการบันทึกแบบ perpetual เป็นหลักนะคะธุรกิจอุตสาหกรรมแล้วก็ได้มีการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มทุกครั้งที่มีการซื้อขายนะคะรับรู้อัตโนมัตินะคะแม้ว่าเนี่ยบอกแค่ซื้อเฉยๆหรือขายเฉยๆอ่ะโดยไม่ได้บอกว่าเป็นแวตวงเล็บไว้เลยนะคะแต่เราก็ต้องรับทราบด้วยเพราะว่ามันขมวดไว้ด้านบนวงเล็บไว้ว่าเป็นธุรกิจแบบ 7% นะคะถ้าเราดูโจทย์ไม่รอบคอบเนี่ยบางครั้งนะคะก็จะมาแอบซ่อนไปตอนท้ายเนาะทำงานเสร็จแล้วเอามาดูอ้าวกิจการเข้าระบบแบบ 7% ด้วยนะคะก็แย่เลยนะคะใช้เวลาเกือบ 2-3 ชั่วโมงแล้วก็ไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้นะคะเพราะฉะนั้นนักบัญชีต้องอ่านโจทย์ให้ละเอียดรอบคอบนะคะอันนี้ก็คือโจทย์แล้วในสไลด์ต่อไปครูก็จะตัดต่อโจทย์ไปทีละน้อยนะคะเนื่องจากว่าสไลด์ PowerPoint เนี่ยพื้นที่ก็จำกัดนะคะก็จะเอาโจทย์ตัวนี้แบบแบ่งไปทีละ step นะคะนักศึกษาโอเคนะคะดูเทปนี้แล้วก็โน้ตตามว่าสิ่งที่เดบิตและเครดิตเนี่ยมันคลาดเคลื่อนเข้าใจผิดไปตรงไหนบ้างนะคะ นะคะคุณครูก็ขออนุญาตนำงานของแก้มมา <laughs> เรียกกันแต่ชื่อเล่นนะคะก็จำชื่อจริงก็จะแบบงงๆนะคะขออนุญาตนำงานของแก้มมานะคะว่าถูกผิดแบบไหนนะคะ ปึ๊บเดี๋ยว ย้ายลงมาให้ ตรงนี้ โอเคนะคะ โอเคนะคะเวลาทำก็ทำในสมุดรายวันแบบนี้เนาะนะคะข้อมูลต้นงวดปลายงวดนะวันที่1มกราเนี่ยยังไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเนาะนะคะเข้าสู่ประเด็น1มกราเลยเขาบอกว่าซื้อ DM เข้ามาเป็นเงิน 300,000 แล้วก็จ่ายเงินสดไปเพียงครึ่งหนึ่งพูดแบบนี้นะคะหมายความว่าจ่ายเงินสดแค่ครึ่งหนึ่งที่เหลือ ก็ต้องเป็นหนี้ไว้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักศึกษาต้องดูโจทย์ให้ละเอียดนะจ่ายเงินสดเพียงครึ่งเดียวนะคะเดบิตด้วยวัตถุดิบนะคะ 300,000 ตามด้วย ซื้อเข้ามาเต็มๆวัตถุดิบก็ต้องโชว์ที่ 300,000 นะคะเคสนี้นะคะน่าจะผิดไปนะคะต้อง ฟังที่ครูพูดแล้วก็ต้องเขียนปากกาแดงโน้ตตามเลยนะคะครูคงไม่แบบไปเสียเวลาพิมพ์ให้นะคะ rerun เอาเองนะคะหยุด stop แล้วก็เขียนแก้วเองนะคะเพราะฉะนั้นรายการวันแรกเนี่ยต้อง เดบิตด้วยวัตถุดิบ 300,000 นะคะแล้วก็ VAT ซื้อ จะอยู่ที่ 21,000 นะคะเครดิตเพียงเงินสดได้เพียงครึ่งหนึ่งคือ 150,000 ที่เหลือจะเป็นเจ้าหนี้การค้านะคะแบบนี้เป็นต้นนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูย่อ แล้วก็เดี๋ยวทำ ไปให้นะคะ อนุญาตพิมพ์ไทยล้วนเลยแล้วกันเนาะจะได้ไม่ต้องเปลี่ยน cursor เดบิต ตามด้วย เครดิต เงินสดแล้วก็ที่เหลือนะคะ คุณจ่ายเงินสดไม่หมด ไม่ระบุชื่อก็เป็นเจ้าหนี้การค้าไปนะคะ นะคะ ตัวเองซื้อมา 300,000 นะคะ ซื้อเดี๋ยวซื้อมาวงเล็บที่มาที่ไปตัวเลขให้รอบคอบนะคะ มี7เปอร์นะ 21,000 ราคาสินค้าก็จะเป็น 321,000 เนาะหาร2เขาจ่ายครึ่งครึ่งนะคะคุณก็จะเสียเงินสดอยู่ที่ 160,500 เป็นเจ้าหนี้อยู่ 160,500 แบบนี้นะคะ ดูเดระเคให้มันชัดเจนเนาะบางครั้งครูอาจจะไม่ได้เสียเวลาจัดรูปแบบให้มันดูสวยงามอะไร นะซื้อ DM เข้ามาเป็นเงิน 300,000 นะคะจ่ายเงินสดเพียงครึ่งเดียวนะคะอย่าลืมนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คงจะผิดอยู่แล้วนะคะวันแรกนะ โอเคนะคะ 0 นะคะ ต่อมาวันที่3นะคะเบิก DM เข้าสู่กระบวนการผลิตนะคะปรากฏว่า DM ที่ซื้อมาเนี่ย เนาะถูกเบิกเข้าสู่กระบวนการผลิตนะคะ 220,000 เป็นทางตรงซะ 60% ที่เหลือเป็นทางอ้อมนะคะแน่นอนว่าสิ่งที่วิ่งเข้าไปเป็น DM ทางตรงต้องเข้าไปในงานระหว่างทำอย่างนี้ถูกต้องนะคะสิ่งที่เป็นทางอ้อมเรียกว่าค่าใช้จ่ายในการผลิตนะคะวันที่3แบบนี้ถูกต้องนะคะ K วัตถุดิบหายไปนะคะภายใต้ 220,000 นะคะ 220,000 คูณ 60% ก็เลยเป็นทางตรงอยู่ 132,000 อันนี้ดีมากนะคะใช้ได้นะคะรายการวันที่3ถูกต่อมาวันที่5นะคะ วันที่5อยู่ในสไลด์ต่อไปนะคะขออนุญาตย่อไปอีก อันนี้เป็นของวันที่1ที่1ที่ผิดพลาดไปนะคะ วันที่1ที่ผิดพลาดไป นะคะต่อมาวันที่5นักศึกษาดูนะคะค่าแรงเกิดขึ้นทั้งสิ้น 340,000 บาทและก็มีการหักหน้าที่จ่ายไว้ 3% นะคะอันนี้ก็คือเขาไม่ได้บอกว่าจ่ายเลยอ่ะนะคะก็เลยไม่ได้เคลมเงินสดเลยสักทีเดียวก็เหมือนเป็นตั้งค่าแรงค้างจ่ายไว้รอนะคะเคสนี้ก็จะเดบิตด้วยค่าแรงงาน 340,000 นะคะเครดิตด้วยค่าแรงงานค้างจ่ายนะคะภาษีเงินได้ที่จ่ายค้างจ่ายอย่างนี้ถูกต้องนะคะค้างจ่ายเป็นหมวด2รอไว้เนาะค่าแรงงาน นะคะ ค่าแรงงานหมวด5นะคะค่าแรงงานค้างจ่ายเป็นหนี้สินเช็คดีๆด้วยนะนักศึกษายังขาดรายละเอียดถึงกับเลขที่บัญชีเยอะมากนะคะนักศึกษา ต้องศึกษางบของธุรกิจอุตสาหกรรมให้ดีนะคะนักศึกษาจะเห็นได้ว่า วัดสินค้าสำเร็จรูปเนี่ยประกอบไปด้วย วัตถุดิบ ถูกไหมแล้วก็ work in process กำลังอยู่ในการผลิตนะคะแล้วก็สิ่งที่เป็นFG นะคะกลายเป็นสินค้าในสิ่งที่ผลิตเสร็จแล้วเนี่ยนะคะกลายเป็นตัวสินค้าคงเหลือเนี่ยนะคะสามตัวนี้ก็คือหมวดเดียวกับสินค้าคงเหลือคือหมวด1นะคะเพราะฉะนั้นหมายความว่างานระหว่างทำนะคะหรือตัววัตถุดิบเองหรือว่าตัว สินค้าสำเร็จรูปเนี่ยนะคะมันอยู่ในหมวด1หมดเลยภายใต้หัวข้อของ สินค้าคงเหลือเนี่ยนะคะใส่หมวดให้ดีค่าใช้จ่ายในการผลิตก็หมวด5นะคะแบบนี้เงินสดก็หมวด1ใช่ไหมเจ้าหนี้หมวด2ใช่ไหมนะคะความรู้พื้นฐานเนี่ยอย่าละเลยนะคะภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายค้างจ่ายชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าค้างนะคะค้างรับเป็นสินทรัพย์ค้างจ่ายเป็นอะไรหนี้สินใช่ไหมนะคะอย่าละเลยไม่งั้นแต้มหายนะคะนักศึกษา รายการวันที่5นะคะ เพื่อนทำถูกแล้วเนาะนะคะค่าแรงงาน 340,000นะคะโดนหักไว้ 3% 10200เนี่ยนะคะรอส่งที่เหลือก็จะเป็นค่าแรงค้างจ่ายไว้นะคะลบ3400นะคะค้างจ่ายไว้ 329,800 แบบนี้โอเคนะคะถูกต้องนะคะเนี่ยรายการวันที่3ก็ถูก5ก็ถูกนะคะต่อมาวันที่8เนี่ยมีการเบิกค่าแรงเข้าสู่กระบวนการผลิตปรากฏว่าเป็นทางตรงซะ 240,000 ที่เหลือเป็นทางอ้อมนะคะ ค่าแรงจะไปดูยังไงวันไหนก็วันที่5นั่นแหละที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะภายใต้ 340,000มันเป็นทางตรงแค่ 240,000นะคะที่เหลือเป็นทางอ้อมนะคะสิ่งที่เป็นทางตรงนะคะวันที่8ก็วิ่งเข้างานระหว่างทำเห็นไหมที่เหลือจะเหลือเท่าไหร่ล่ะ 240,000 ลบค่าแรงมีทั้งสิ้น 340,000 เหลือแค่แสนเดียวนะคะเข้าค่าใช้จ่ายในการผลิต K ด้วยค่าแรงงานออกไปนี่อย่างนี้ถูกต้องวันที่8เยี่ยมมากนะคะต่อมาวันที่12นะคะ จ่าย ค่าใช้จ่ายในการผลิตดังนี้นะคะค่าไฟฟ้าโรงงานอยู่ในกระบวนการผลิตค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรมันตั้งอยู่ในกระบวนการผลิตแน่นอนเบี้ยประกันภัยลงท้ายด้วยโรงงานนะคะถ้าเบี้ยประกันภัยลงท้ายด้วยสำนักงานก็จะไม่เกี่ยวบันทึกแยกต่างหากนะคะแต่ถ้าจะคอมพาวก็ได้แต่อย่าตั้งชื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการผลิตนะคะเพราะฉะนั้นทฤษฎีครูบอกว่าค่าใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่ที่พิสูจน์ได้ว่าอยู่ในกระบวนการผลิตอยู่ในโรงงานคุณใช้ชื่อด้านเดบิตเหมือนกันคำเดียวเลย compound เลยด้วยคำว่าค่าใช้จ่ายในการผลิตนะคะเพราะฉะนั้น3ตัวนี้พิสูจน์ได้ว่าอยู่ในโรงงานทั้งสิ้นไม่ต้องคิดเยอะนะคะบวกเลย 101,000 บวก 5,000 แล้วก็บวก 3,500 เดบิตค่าใช้จ่ายในการผลิต 118,500 K เงินสดเพราะเขาไม่ได้บอกว่าอะไรมีค้างจ่ายบ้างนะคะแต่ค่าเสื่อมราคา นะคะค่าเสื่อมราคาเนี่ยนะคะซึ่งโดยปกติเนี่ยนะคะถ้าไม่ใช่ธุรกิจอุตสาหกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เราเรียนที่ผ่านมาเนี่ยเวลาการบันทึกค่าเสื่อมเราจะเดบิตด้วยค่าเสื่อมราคา ตามด้วยเครดิตด้วยค่าเสื่อมราคาสะสมถูกไหมคะ อ่ะแล้วครูก็ยัง สอน เป็นพิเศษเทปพิเศษทิ้งท้ายไว้ในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะครูบอกว่า นะคะยกเว้นค่าเสื่อมราคาให้ใช้เครดิตตามสภาพจริงนั่นหมายความว่ารายการวันที่12เนี่ยนะคะคุณเดบิตค่าใช้จ่ายในการผลิตได้ 118,500 แต่คุณเครดิตเงินสดได้แค่ในส่วนที่เป็นค่าไฟฟ้าโรงงาน 110,000 กับเบี้ยประกันภัยคือ 3,500 คุณเครดิตเงินสดได้แค่ 113,500 เท่านั้นที่เหลือ 5,000 คุณต้องเครดิตด้วยคำว่าค่าเสื่อมราคาสะสมเครื่องจักรนะคะเพราะฉะนั้นเคสนี้วันที่18ต้องมี2ประเด็นนะคะแก้เป็นปากกาสีแดงมาจะได้จำได้นะคะ D และ K ก็จะเท่ากัน นะคะแบบนี้นะคะยกเว้นค่าเสื่อม เนาะนะคะด้านเคใช้ตามสภาพจริงเดบิตค่าใช้จ่ายในการผลิตก็จริงแต่เครดิตใช้ตามเดิมนะคะค่าเสื่อมราคาสะสมนะคะเพราะฉะนั้นเคสวันที่12ฝั่งเคจะสามารถมีได้ถึง2ชื่อบัญชี นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตัดช็อตการเซฟตรงนี้นะคะ จะได้ไม่ต้องใช้เวลานานในการแบบอัปโหลดไฟล์ส่งให้นักศึกษานะคะ เดี๋ยว ครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวต่อในประเด็นของวันที่ 14 นะคะ ตัดช็อตวันที่ 12 ไว้เทปนี้ก่อนนะคะ ไม่งงนะคะ